ก็มาตามดูกันนะครับว่า สาม ทีมนี้ทีมไหนจะได้ตัวนักเตะคนนี้ไป กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม เอ ที Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและกีฬามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มากันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ผู้สื่อข่าวระดับสูงรายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และลิเวอร์พูล สามทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ส่งแมวมองไปส่องฟอร์มของฌอง แกลร์ โตดิโบ้ ปราการหลังของนีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลเป็นสองทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่กำลังมองหาขุมกำลังมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งกองหลังที่ยังต้องการตัวผู้เล่นเข้ามาเสริมทีมในฐานะผู้เล่นตัวหลัก และผู้เล่นที่คอยหมุนเวียนภายในทีมอีกด้วย แล้วก็ล่าสุดนะครับ ผู้สื่อข่าวระดับสูงอย่างโรมาโน่รวมไปถึงสื่อดังของประเทศฝรั่งเศส ได้ออกมารายงานตรงกันอีกว่า ทั้งสองทีมจากพรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจในตัวของฌอง แกลร์ โตดิโบ้ ปราการหลังดาวรุ่งของนีด้วยนะครับ อีกทั้งนี้นะครับ ทั้งสองทีมนะ ยังมีการส่งแมวมองเข้าไปเช็คฟอร์มการเล่น ในเกมที่นีซชนะแลนส์ไป สองต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยมีรายงานระบุเพิ่มเติมมานะครับ ว่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เนี่ย ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ได้ส่งแมวมองเข้าไปเช็คฟอร์มการเล่นของกองหลังชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปีอีกด้วยเช่นกัน ก็เรียกได้ว่าทั้งแมนยู ทั้งนิวคาสเซิล ทั้งลิเวอร์พูลเองก็ต่างสนใจในตัวกองหลังชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้ด้วยเช่นกันทั้ง สาม ทีมเลยนะ สำหรับฌอง แกลร์ โตดิโบ้ ยังเหลือสัญญากับต้นสังกัดจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะ โดยค่าตัวนักเตะจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโร จากผลงานที่ผ่านมาก็เคยล้มเหลวจากตอนย้ายจากตูลูสไปอยู่บาร์เซโลนา โดยถูกปล่อยยืมให้ชาเก้และเบนฟิก้าเป็นเวลาช่วงสั้นๆ ก่อนที่จะมาลงเอยกับนีซในฤดูกาลนี้ นีซก็เป็นทีมที่เล่นอยู่ในลีกเอิงนะครับ อยู่ในอันดับที่ แปด ของตาราง ณ วันที่ สิบสอง ที่ผ่านมา ก็มาตามดูกันนะครับว่า สาม ทีมนี้ทีมไหนจะได้ตัวนักเตะคนนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นแมนยู นิวคาสเซิล หรือลิเวอร์พูลก็ตามนะ อยู่ในลีกอังกฤษหมดเลย ก็เรียกได้ว่าแบบมาเล่นในลีกที่โด่งดังขึ้น ดีขึ้น สูงขึ้น แต่ค่าตัวก็แรงพอสมควรนะ อยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโรเลยทีเดียว อ่า จะเป็นทีมไหนก็ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ สเปอร์นะครับ ทีมเต็งคว้าตัวมาร์ติเนซ มือกาวชั้นดีดีกรีแชมป์โลก ก็ไปทางฝั่งของสเปอร์นะครับ กลายเป็นทีมเต็งเลยที่มีโอกาสลุ้นคว้าตัว มาร์ติเนซคนนี้จากแอสตันวิลล่าหลังจากเจ้าตัวประกาศอยากหาความท้าทายใหม่ โดยมีรายงานนะครับว่า ไก่เดือยทองเนี่ยหรือท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ใกล้ที่จะคว้าตัว เอมิเลียโน มาร์ติเนซผู้รักษาประตูดีกรีแชมป์โลกทีมชาติอาร์เจนตินาของแอสตันวิลล่ามาร่วมทีม โดยมีค่าตัวอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ โดยสเปอร์นะครับต้องการให้มาร์ติเนสเนี่ยมาทำหน้าที่แทนอูโกโยริสผู้รักษาประตูชาวฝรั่งเศสที่ทำหน้าที่ผิดพลาดบ่อยมากในช่วงหลังที่ผ่านมา ขณะที่ตัวของมาร์ติเนสเองเนี่ยก็ต้องการที่จะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับสเปอร์ก็ยังต้องแย่งตัวกับเชลซีกับแมนยู ที่ต้องการผู้รักษาประตูคนนี้ชาวอาร์เจนตินาไปร่วมทีมอีกเหมือนกันนะ ก็สังเกตนะครับสองข่าววันนี้ทั้งเชลซีทั้งแมนยูเองก็ต่างต้องการปรับปรุงกองหลังของตัวเองด้วยกันทั้งสิ้นเลยนะ โดยการหานักเตะใหม่ๆเข้ามาทดแทนนักเตะเก่าที่ทำผิดพลาดบ่อยในช่วงหลังไป ก็ต้องดูนะครับว่าสองคนนี้จะไปลงเอยกับทีมไหนบ้าง และจะมีผู้เล่นหน้าใหม่ๆเข้ามาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหรือเปล่า ถ้ามีข่าวอีกผมก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันเหมือนดังเช่นเคยอีกนะครับ ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ